คือมันจะเป็นจังหวะงืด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 แบบนี้นะครับ
FutureLab ColdWhite แปรงสีฟันไฟฟ้าเพื่อฟันกระจ่างใส
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ Gunzets ครับ วันนี้กันจะมารีวิวเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าจาก FutureLab ตัวนี้เป็น FutureLab ColdWhite นะครับผม FutureLab เนี่ยเขามีทั้งหวีไฟฟ้าเครื่องฟอกอากาศต่างๆนะครับแต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็ตัวนี้มีดีมากมาย แต่ว่าจะมีดียังไงเนี่ยมาดูกันครับ
เรามาเปิดกล่องกันดูดีกว่าเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดมาเนี่ยก็จะเจอคู่มือนะครับวิธีการใช้ต่างๆของ FutureLab ColdWhite ตัวนี้นะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวด้ามจับ ตัวด้ามเนี่ยจริงๆมันมีทั้งสีดำทั้งสีขาวนะครับแต่ผมเลือกสีดำมาเพราะมันดูเท่ดี แล้วก็มีปุ่มกดมาให้ถึง2ปุ่มเลยครับผม ก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใส่หัวแปรงครับเราก็เอาหัวแปรงที่เขาให้มาเนี่ยใส่ไว้ในช่องเนี้ยได้เลย ก็วิธีการใส่ง่ายๆครับแค่กดลงไปดื้อๆเลยปึ๊บเรียบร้อยครับ ทุกคนครับตัวนี้ยังมีฝาครอบฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV ด้วยนะครับแบคทีเรียเนี่ยจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้บนขนแปรงของ ColdWhite ครับขจัดต้นตอปัญหาคราบหินปูนได้ด้วยครับผม และการที่เรามีฝาครอบแบบนี้เมื่อเราจะไปเที่ยวไหนจะไปต่างจังหวัดเราก็ครอบปุ๊บพกพาสะดวกมากครับ ตัวนี้จะมีที่ชาร์จเป็นแบบ Wireless Charger นะครับผมก็เป็นที่ชาร์จไร้สายต่อด้วย USB ได้เลยครับ วิธีการชาร์จเราก็แค่วางครับปุ๊บแม่เหล็กมันก็จะดูดนะครับก็ด้านล่างจะมีกาว2หน้ามาให้แล้วก็ล็อกไว้ในจุดที่เราชาร์จประจำได้เลยครับ แบบนี้คือการชาร์จเข้าเรียบร้อยนะครับจะมีไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบแบบนี้ครับ ก็ตัว FutureLab ColdWhite นะครับตัวนี้ให้หัวแปรงมาถึง2แบบเลยครับก็ใช้ได้เหมาะกับทุกสภาพฟัน ก็แบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบนุ่มตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ฟันบอบบางหน่อยครับ หรือเราจะเลือกใช้ในช่วงระหว่างวันก็ได้ครับเพราะว่าหลังเราทานอาหารเสร็จฟันเราจะบอบบางแล้วก็เลือกใช้ตัวนี้ในช่วงของกลางวันแทนผมใช้ตัวนี้เป็นหลักครับตัวนี้เป็นหัวแปรงทำความสะอาดแบบนาโนตัวนี้ก็จะสะอาดขั้นสุดเลยครับ วิธีการใส่ก็ง่ายมากคือเรากดลงไปเนี่ยมันจะมีเสียงดังกึกแล้วด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีร่องลงไปครับถ้ามันเรียบเท่ากันเนี่ยแปลว่าเป็นการใส่ที่ถูกต้องและแน่นครับ
เรามาลองแปรงฟันกันดูเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยปุ่มเนี้ยมันเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับก็มีให้เลือกถึง3โหมดเลยส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับความแรงนะครับ ผมจะลองใช้ทีละโหมดให้ทุกคนดูว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ มาเริ่มที่โหมด A เลยนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้ตอนที่ผมแปรงอยู่เนี่ยมันมีหยุดจังหวะหนึ่งเพื่อให้เราเปลี่ยนตำแหน่งในการแปรงครับทุกๆ30วิเนี่ยมันจะหยุด1ครั้งครับแล้วเมื่อครบ4นาทีเนี่ยมันก็จะหยุดทำงานเลยครับแต่ถ้าสมมติใครอยากแปรงต่อก็สามารถกดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับผม
โหมด A เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เป็นการฟอกฟันอัตโนมัตินะครับ การสั่นของแปรงเนี่ยมันจะสั่นแบบงืดยาวไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะงืดอย่างเดียวเลยยาว ส่วนโหมด M นะครับ มันจะเป็นโหมดที่ไว้ฟอกฟันในตอนเช้านะครับผม ก็โหมดเนี้ยมันจะสั่นแบบนี้งืดงืดคือมันจะเป็นจังหวะงืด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 แบบนี้นะครับโหมด S เนี่ยเป็นโหมดที่ทำความสะอาดขจัดคราบได้แบบสิ้นซากเลยครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบโหมดทำความสะอาดแบบให้ฟันสะอาดขาวจั๊วแบบนี้ครับผมสังเกตได้เลยว่ามันจะแบบสั่นแรงมาก เดี๋ยวผมจะจับกึดงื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 ดนี่ครับรู้สึกถึงความแรงของมันเลย วันนี้ก็คือ ฟันคงจะสะอาดแบบมากๆเลยนะอย่างเงี้ยเราสามารถลดความแรงได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันแรงไปแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย นี่อย่างเงี้ย
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see 한여름에도 난 겨울. Yeah, girl you cold blood. Yeah, 너와 있을 때 I swear 제가 먼저 zero 폭설한 게 chill there.
ผมเปิดคาเฟ่แล้วก็เป็นบาริสต้าเองด้วยเนี่ยทำให้วันหนึ่งเราต้อง take shot กาแฟต้องกินกาแฟวันละเป็น10 10แก้วเลยครับก็มันทำให้ฟันเราเนี่ยเหลืองได้ แต่ไม่ต้องกลัวครับทุกคนเพราะว่า FutureLab ColdWhite เนี่ยสามารถฟอกฟันขาวได้ด้วย ก็แปรงสีฟันไฟฟ้ายี่ห้ออื่นที่ผมเคยใช้เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ทุกคนเห็นแสงสีฟ้าอันนี้ไหมครับ อันเนี้ยมันคือเทคโนโลยีฟอกฟันขาวของ FutureLab ColdWhite เลยนะครับ ซึ่งแปรงสีฟันไฟฟ้ายี่ห้ออื่นที่ผมเคยใช้เนี่ยไม่มีครับผม แสงสีฟ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแสงเย็นนะครับที่ปล่อยรังสี 450 ถึง 460 นาโนเมตรเลย การใช้แบบนี้นะครับก็เป็นเกรดเดียวกับทางการแพทย์เลยนะครับผม ถ้าเราเคยไปฟอกฟันขาวที่คลินิกใช่ไหมครับเราก็จะเห็นแสงสีฟ้าแบบนี้แหละเวลาเราฟอกฟันของเรา คราวนี้เราก็ฟอกฟันขาวเองได้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นขนาดเราแปรงฟันไปด้วยได้แล้วครับ ทุกคนครับ แปรงสีฟันไฟฟ้าแบบทั่วไปจะมีรอบการสั่นแค่ 20,000 ครั้งต่อนาทีครับ แต่ FutureLab ColdWhite เนี่ยมีรอบการสั่นสูงถึง 32,000 ครั้งต่อนาทีเลยทีเดียวครับทำให้การแปรงฟันของเรานั้นเนี่ยสะอาดล้ำลึกได้มากกว่าครับ ตัว FutureLab ColdWhite ตัวนี้มันกันน้ำได้เทียบเท่ากับ iPhone 7 เลยนะครับ ก็ถ้ามันเลอะเราก็ล้างทำความสะอาดได้เลยครับ แต่อันนี้ผมจะกดโชว์ด้วย นี่นี่นี่ หลังจากที่ผมได้ลอง FutureLab ColdWhite แบบเต็มๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าฟันผมเนี่ยสะอาดมากหลังจากที่แปรง เช่นเราแปรงตอนเช้าเนี่ย ตอนเย็นยังรู้สึกว่ามันแบบดืดๆ รู้สึกว่ามันสะอาดอยู่เลย แต่สิ่งที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่แปรงสีฟันตัวอื่นไม่มีก็คือเรื่องของการฟอกฟันขาวได้เนี่ย แล้วผมกินกาแฟทุกวัน คือใช้ตัวนี้รู้สึกแบบดีมากเลย เหมือนเราได้ฟอกฟันมีแสงสีฟ้าออกมา ก็รู้สึกดีมากๆครับ สำหรับใครที่อยากลองใช้ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจ FutureLab ได้เลยนะครับ